ทั้งเรียวทั้ง นั่นแหละ stream อะไรเป็น creator ครบสมบูรณ์แบบเลยจ้ะน้องนภาบ้านน้อง ก่อนนะคะค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะแม่งามขอบคุณนะคะแม่งาม ขอบคุณเลิฟขอบคุณพี่พรทิวาขอบคุณพี่สิงห์ทองขอบคุณพี่อุดรขอบคุณน้องนภาขอบคุณพี่มนมนขอบคุณน้องล่องก็ได้ น้องมะลิวันก็สวัสดีพี่อุดรน้องมะลิวันได้เข้าไปดูหรือยังจ้ามีเพชรชมพูหรือไปขึ้นเวทีน้องทันก็ขอบคุณพี่อุดรมากๆเลยจ้ะขอบคุณมากมายเลยน้องทันจะไม่ลืม นะคะน้องทันแวว สิ้นหวังแล้วรักเราที่เศร้ามอง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันบอกให้ร้องเพลง ฟ้าทำงานอยู่กับบ่อยากกล้าไปรบกวน น้องทันว่าถ่าให้น้องนภาเลิกงานมือนี่น้องทันสิโทรไปหาน้องนภาจ้ะ พอน้องนภาสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องนะคะกัน กำลังน้องทันกำลังสิอันบอกให้บอกพี่อัน พี่สิงห์ทองเราทุกคนนะคะวันนี้น้องทันก็จะมาขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนแอบเล่นบ่ได้เลยจ้ะน้องจอยพี่ก็อยากเข้าไปหาพี่ๆเพื่อนๆเขาอยู่แต่ว่าเห็นบ่พี่พอพี่เล่นสวัสดีคุณพนอนะคะตอบกับ พี่พนอค่ะพี่พนอก็สวัสดีพี่พรทิวานะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะคะแม่งาม พี่พรทิวาก็สวัสดีทักทายยามเย็นจากพี่เจริญสวัสดีค่ะน้องทันสวัสดีค่ะแม่งามคนสวย ทำไมเป็นอย่างนั้น ก็น้องนภาก็ขยันขยันพี่อุดรก็ขยัน สวัสดีรอบห้องนะคะพี่วงจันทร์พี่วงจันทร์ก็ไม่ต้องเป็นทั้งสองคนเลยนะคะน้องทานกับน้องจอยขอบคุณค่ะ ตกใจ ผ่านทีเดียวสามอย่างเป็นไงมีความสุขแต่คิดว่าขันแม่นเพิ่นให้ขึ้นเวทีอีกรอบน้องทันก็ว่าสิบ่ขึ้นแล้ว พอดีเพิ่นกันให้รางวัลมา น้องทันก็ขอบคุณพี่น้องทันก็ขอลงเวทีเด้อค่ะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆมากๆมายนะจ๊ะพี่พรณภา เข้าไปดูตรงที่ว่าสร้างรายได้ ตรงที่เราเข้าไปดูลงแล้วค่ะ อ๋อลงแล้วช่างเอิร์ธลงแล้ว ช่างเอิดลงเวทีแล้ว ขึ้นยืนยันตัวตนอาจสิบอบบาง อาจสิเต้นแบบว่าพิ้วๆเนี่ยจักน้อยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อจ้ะน้องทันหุ่นที่บอบบางน้องทันอาจสิเต้นแบบว่าใจมือนี่ค่ะเพราะว่าเขาไปหลายหม่องเพิ่นก็ว่าแม่นครบได้ครบหมด น้องทันจังดีใจจ้ะน้องทันบ่ทันได้ฉลองอยู่ค่ะเนาะ ก็ขอบคุณพี่จุภาพรนะคะมื้อนี้น้องทันก็บ่ได้เข้าไปหาไผเลยจ้ะเข้าไปได้อยู่ประมาณบ่กี่คน น้องทันดีใจหลายหลายจ้ะที่ประสบผลสำเร็จโลกช่างเลวไหล ความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ น้องๆบ่ได้ไปหาเพิ่น ก็เลยพิมพ์ลองพิมพ์เข้าไป นั่นแหละถึงได้ ทั่วโลกก้าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราน้ำใดน้องทันก็สิกระโดดใส่ทันทีเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากมาพี่โอพวกพี่โออะไรพวกนี้หลายๆคนถ้าพอมีพี่น้องนภากับพี่อุดรเนาะ พี่ก็บ่มีมูอ่านชื่อน้องเอิญไม่ถูกนั่นแหละอุ้ยพี่อุดรจำเก่งมากนั่นแหละน้องทันอ่านบ่ออกจะว่าอ่านอีหยังเอิด <laughs> นะสวัสดีน้องนภาคนสวยนะคะ พบกันปีกลาเอิดก็สวัสดีพี่อุดรค่ะ เจอช่างเอิดมือแรกก็แบบว่า ถูกใจแล้วจ้ะมือแรกที่เขาไปตีมจ้ะพี่โอมันเพิ่นสิวางไว้แทน stream เลยค่ะคือได้หมดทุกอย่างเลย ไอ้เลี้ยวกะอันเพิ่นกะ เปิดให้หมดเลยจ้ะเพิ่นเปิดให้หมดเลยพี่สิงห์ทองน้องทันผ่านแล้วจ้าน้องดีใจกับน้องทันด้วยนะคะ บอกทุกคนบอกพี่ๆทุกกอดกอดพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยจ้าขอบคุณนะคะขอกอดกอดน้องทันกับบ่ลืมพี่ๆเพื่อนๆทุกคนหรอกจ้า ฮัก อันพี่สิงห์ทองก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคน พี่พรทิวาก็สวัสดีจับมือสู้ๆด้วยกันจ้าจับมือกอดๆทำ ขึ้นเวทีวันเว้นวันก็จะสิอาทิตย์หนึ่งจักสองเทื่อหรืออาทิตย์หนึ่งเทื่อเดียวสิเนาะ สวัสดีค่ะ AI สวัสดีพี่มาร์คสวัสดี เพื่อนๆพี่น้องชาวเรียวและไม่เรียวก็คิดว่าขันแม่นเพิ่นให้ขึ้นเวทีอีกรอบน้องทันก็ว่าสิบ่ขึ้นแล้วพอดีเพิ่นกันให้รางวัลมา น้องทันก็ขอบคุณพี่แบบท่อนกลางมั่งท่อนฮุบมั่งท่อนน้องทันเพราะว่าน้องทันจำเนื้อไม่ค่อยได้พี่บอกแล้วว่าอยากให้เวลา พี่เราทำมาเสียงปะนี้ยัง โอ้ได้ว่าบ่ได้ไปก็ได้ไปเบิ่งทางเอิดอัน บอกทุเรียนอยู่เนาะเขากินทุเรียนอยู่ ทุเรียนเป็นตะแซ่บสวัสดี สู้ๆเด้อจ้าความอดทน ความขยันของเฮาเพิ่นก็สิให้ทุกคนละจ้าแต่ว่าก็รอคอยหน่อยนึงเนาะน้องท่านก็บ่คิดบ่ถึงก่อนนะคะ ช่างเอิร์ธก็สะกดให้ค่ะชื่อแมนอยู่จ้าขนาดช่างเอิร์ธสะกดให้น้องท่านก็ยังอ่านบ่ถูกอยู่ อันสมัย ช่างเอิร์ธน้องนภาทำงานอยู่แต่น้องนภาโทรหาพี่ตอนบ่าย 3 โมง โอ้ น้องนภากอดกอดพี่ทวีเข็มทองกอดกอดพี่สิงห์ทองกอดกอดพี่อุดรกอดกอดพี่พรทิวา
แล้วยายไม่มา หาเลยนี่
เขาสั่งรายได้นะจ๊ะพี่ เข้าไปดูนะคะ เพื่อจะได้เนาะ ก็ได้ยินข่าวพี่ๆเพื่อนๆหลายคนอยู่หมู่บ้านสุขมากค่ะตอนแรกน้องทันยังไม่กล้าดีใจจ้ะน้องทันบ่ทันกล้าดีใจ พี่อุดรก็สวัส
เอานี้คงอีกไม่นาน ใจไว้วันกลัวปีลอย ขอเตือนท่านผู้อาศัย จะทำอะไร ให้ไทยเรา
ได้เลยแหละช่างเอิร์ดมาดูดูแต่น้องทันอ่านซื้อเพิ่นบ่ออก <laughs> น้องทันสิเป็นคนอ่านแบบตัวสะกดอีหยังยากๆกับพี่อุดรจ้า สวัสดีเช่นกันนะคะสวัสดี น้องทันก็อยาก ไอพี่อุดรดีเพราะว่าน้องทันก็ยากๆในจักหน่อย เดี๋ยวน้องทันก็สิเข้าไปหาคือเก่าแหละจ้าแต่ว่าสิซ่าในจักหน่อย
มาแต่ง ค่าสินสอดก็มา
ทำไมเป็นอย่างนั้น ก็น้องนภาก็ขยันขยันพี่อุดรก็ขยันคันบ่มีพี่ๆเพื่อนๆก็บ่มีมือนี่หรอกจ้าการพี่ใหญ่สุดก็คือ หัวเรือใหญ่น้องทันก็คือสวัสดีค่ะน้องทันคนสวยสวัสดีค่ะพี่พรทิวาสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจจ้าขอบ สู้ๆเด้อจ้าความอดทนความขยันของเฮาเพิ่นก็สิให้ทุกคนละจ้าแต่ว่าก็รอคอยหน่อยนึงเนาะน้องทันก็บ่คิดบ่ถึงน้องร้องบ่ได้ <laughs> น้องมะลิวันก็สวัสดีพี่อุดรน้องมะลิวันได้เข้าไปดูหรือยังจ้ามีเพชรชมพูหรือเปล่า สิผิวจักหน่อยแม่จ้าว่าง่ายๆค่ะเนาะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะน้องทันอาจสิบ่เอ่ยซื้อเพราะพี่ๆเนาะทันก็ผ่านแล้วรอ เหรอคะยินดีด้วยค่ะ จ้าพี่พรทิวาขอบคุณนะคะ น้องทันผ่าน3อย่างเลยค่ะคันบ่มีพี่ๆเพื่อนๆกับบ่มีมือนี่หรอกจ้าการพี่ใหญ่สุดก็คือ หัวเรือใหญ่น้องทันก็คือ อันพี่สิงห์ทองก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคน พี่พรทิวาก็สวัสดีจับมือสู้ๆด้วยกันจ้าจับมือกอดๆเพราะว่าน้องทันก็ยากๆในจักหน่อย เดี๋ยวน้องทันก็สิเข้าไปหาคือเก่าแหละจ้าแต่ว่าสิซ่าในจักหน่อย
ไม่แพง หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป
ชื่นใจน้ำเจ๊กฮวย